โดยสวย
อีหยังนี่นะข้าวยังนี่นะ
เขาเมา
ข้าวไร่ก็สิสุกเลยเนาะ คันค่ายนี่ประมาณจักแสนเนาะ
โอ้โห
ปลามันหอมเลยเนาะข้าวไร่เนาะ ข้าวเมาทุกคนเลย ปอ
<laughs> เบิ่งทุกคนเลยกว่าจะได้กินข้าวอ่ะ
พงมาเลยเนาะ
แม่น
กว่าจะได้กินข้าวเมา บ่สาวไทยเคยบ่น้องตำข้าวเมาไปขายอยู่เมือง
เนี่ย
บ่เคยเนาะ
ได้
ประเพณีต้องจำแบบนี้ทุกคนเลย
จะเจ้า
จำเหตุหรือบ่พอ
จำหี
โอ
กินข้าว้ข้าวใหม่
ได้กินข้าวไหม้แล้วเนาะ
เออ
โอ
โอ้เห็นบ่
้
อันไหนกระจาเนี่ยหัวจั่วหัวยะในละ
พี่น้อง
จะลุกตัวยั่วตา ดูน่ะน่ะแม่แต่แรกน่ะน่ะยั่วหิม ที่จาในละจะลุกตัวยั่วเอ็นพนมเรียจุนี่จุอีกูเกี่ยวเด้อด้านเพื่อนำนดก็เจียดเพื่อแช่เพื่อบอกให้จาได้เด้อ
เออแล้วบัดนี้
เออแล้ว
เออประมาณสักนี้เห็นบ่
เออ
ประเพณีบ้านเฮา
แม่นแม่น
อันนี้ก็คือจำบอกให้เจ้าป่าเจ้าเขากินก่อน
อืม
โอ
อืม้
นี่ทุกคน
อัน
เอาบอกเขากินก่อนเขากินตำลัง
แม่ นี่ล่ะทุกคนเลย เอฟ ซี อ่าหลายๆคนที่บ่เข้าใจว่าประเพณี บ้านเฮา สวัสดีจ้าสาวไทย
โดยสวย
อีหยังนี่นะข้าวยังนี่นะ
เขาเมา
ข้าวเมา โอ้แสดงว่าหมู่บ้านน้องนี่ข้าวไร่ก็สิสุกเลยเนาะ เฮ็ดหยังเฮ็ดบุญบ่ ฮะ
โอ้ได้เฮ็ดบุญ
ตามกินซื่อๆ
ตำกินซื่อๆบ่
อ๋อเฉพาะปีหนึ่งได้กินเทื่อหนึ่งเนาะ
เออไปนึกว่าตำข้าวเมาจำฮีซะดอก
โอ้ทุกคน บ่แม่นเนาะ
บ่แม่น
อ๋ออันนี้ก็คือ
ยันว่าขอบเคยขึ้นไหม
<laughs> ชนบทบ้านเฮาเวลาเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนทุกคนแบบจะกินข้าวเมาต้องตำทุกคนปีหนึ่งอ่าได้กินเทื่อหนึ่ง อันนี้คือสาวไทยคนสวยพี่น้อง ที เอฟ ซี ได้รู้จักพี่น้อยมาเมื่อนี้มาเยี่ยมมายามน้องกะอ่าโตของน้องเป็นจอยๆหนึ่งๆเฮ็ดเวียกหลายพี่น้องช่วงนี้ก็ช่วงใกล้สิฮอดอะฤดูพูดเข้าไห้พี่น้องอีพ่อแม่ไปไสมื้อนี้คือบ่เห็นอยู่เฮือน
<laughs> แม่น เฮ็ดเวียงหนังเนาะเจ้าไทย
เขาเมือง
อ๋อ คันค่ายนี่ประมาณจักแสนเนาะ
โอ้โห
ปลามันหอมเลยเนาะข้าวไร่เนาะ ข้าวเมาทุกคนเลย ปลา
กินแล้วเมาเลยบ่เจ้าไทย
มันสิแสบหลายพี่น้องข้าวไร่
อ๋อมันจะแซ่บหลาย นึกว่ามันจะเมานะ
<laughs> มีมะพร้าวหรือเปล่ามาใส่นะ
มี
มีแล้ว
นี่แหละบ่
น้ำตาลเด้
ยัง
ยังบ่มี
อืม
เราจะใส่แต่น้ำใจอย่างเดียวเลย
โอ้ จะใส่แต่มะพร้าวกินเลยบ่
ก็ใส่น้ำตาล
เออเขาไม่มีน้ำตาลใส่เกลือโลด <laughs> อันนี้น้องสาวจะบ่
บ่แม่น
ผู้ใดนี่นะ เอาเอา
มื้อนี้
มามื้อนี้บังเอิญเลยเนาะ
อารมณ์ดีตลอดชาวไทยมายามใดก็ได้
เออ ได้กินของแซ่บ โอ้สาวไทยก็สิตำให้ผู้บ่าวกินบ่อันนี้นะ
เนาะ ได้มันแตกแล้วบ่นี่นะ
มันหมุนเลยบ่ โอ้เอาสิพัดบัดนี้บ่น้อง
เอา
เอาทุกคน วิถีชีวิตสาวลาว อ่าที่อยู่เขตชนบทอ่าแบบเขาเจ้าก็อยากกินข้าวเมาก็คือต้องไปหูดตามให้พี่น้องเอ้ยแบบอ่าช่วงนี้ก็ข้าวไร่ใกล้สิสุกแล้วพี่น้อง ก็คือบ้านน้องก็บ่ได้เฮ็ดบุญหยังเลยคนกินม่วนซื่อๆพี่น้องเอ้ยปีหนึงก็ได้กินเทื่อหนึง คันบ่กินมันก็บ่ได้แก้เมื่อยเด้เฮ็ดให้ตลอดเนาะ
แม่น
<laughs>
แต่ชาวไทยในช่วงนี้เฮ็ดเวียกหลาย
ให้เวียดหลายโต
จอยเลย
จอยเลย
มื้อนั้นค่อยนึกว่าเจ้าจอยบ่ได้กินข้าว มามื้อนี้ มามื้อนี้เจ้าก็ยังจอยได้กินข้าวใหม่เบิดแล้วบ่ข้าวที่ซื้อให้
<laughs>
ยังเนาะ
ย่างบ่
ข้าวใหม่มาฮอดพอดี
น้องตำเต็มเสานี่บ่ ว้ามันเปื่อยมันมุนมันยากเนาะ เพราะว่าข้าวเมาทุกคนเลยคันข้าวเฮาตำนึ่งกิน
ข้าวแห้งเนาะ
มันก็ง่ายอยู่พี่น้องอันนี้ก็คือข้าวนี้มันก็สิยากนิดนึงทุกคนเลย
มันออกเหนียว
แม่น ถ้าผู้ใดอยากกินอ่าข้าวเมามาเยี่ยมมายามสาวไทยตอนนี้เด้อพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ต้อนรับเป็นอย่างดีพี่น้อง มาเยี่ยมมายามมื้อใดโอ้ยน้องก็ต้อนรับเป็นอย่างดีทุกคนมามื้อนี้บรรยากาศยามตอนเช้าๆก็ได้พ้อน้องมาตำข้าวเมาอีกทุกคนก็ด้นแล้วบ่ได้มาเยี่ยมมายาม
แม่น
เออหลังจากผัดแล้วก็ ต้องเฮ็ดแบบนี้เนาะ
แม่นขยี้ขยี้
ขยี้เอา
เบิ่งดูมือเจ้าชาวไทยกว่าจะได้
โอ้ เบิ่ง ปอ
<laughs> เบิ่งทุกคนเลยกว่าจะได้กินข้าว
พงมาเลยเนาะ
แม่น เพราะว่าน้องเป็นแบบว่าบ่มีข้าวตำหากะตำครั้งแรกนะส่วนหลายก็จะซื้อกินเพราะว่าบ่ค่อยมีข้าว
โอ้ เอ่อ ข้าวมีอยู่ในเฮือน
แม่นบ่มีข้าวในเรือนก็จะซื้อข้าวตลาดกินตลอดนะนะ ก็เลยมื้อนี้มีข้าวใหม่เพิ่นก็ตำกับมือก็ยังบ่ได้ชินนะนะ
เฮือนเจ้าบ่มีห้องสีบ่
บ่มี
โอ้อันนี้คือแป้นน้องบ่
แม่น
อ๋อคันมีช่างสีอ่าสิเฮ็ดเฮือนใหม่เนาะ
โอ
โอ้ยังบ่มีทุนทุกคนเลย
้
นี่แปด
ขาดโอ้ขาดแค่สังกะสีมุงเนาะขาดแค่มุงเนาะ
เออขาดแต่สังกะสี
เพราะว่าไม้ครบมัน ไม้ครบมันแล้ว
สบายดี
สาวน้อย
สาวน้อย
<laughs>
จะชื่อในใด
ชื่ออาเซียน
เสียอาเซียน
อาเซียง อาเซียนบ่
อาเซียนหรืออาเซียน
อาเซียม
อาเซียมโอ
อาเซียม โอ้้นี่พี่น้องอันนี้สาว น้องอาเซียนอีอีฟ้าเพิ่น ประมาณห้าหกเจ็ดปีแล้ว
ยังไม่ได้ออกบ่
ยังไม่ได้ออกอยู่
อยู่กับแม่สองคนมัน
บ่ไอเมเอาผัวใหม่แล้ว
อ้าว
แล้วก็ปะอ่าน้องอยู่คนเดียวอยู่เฮือนนี่พ่อ
เอาแล้ว แม่ไปเอาผัวใหม่
เอาผัวใหม่แล้วเนาะแม่เจ้าเนาะ
แต่เจ้าเจ้าอยู่นำมายะป่ะ โอ
เจ้าบ่ได้เมื่อน้ำแม่บ่บ่อยากเมื่อ เออ เพิ่นว่าบ่อยากเมื่อนำมีแม่อยู่นำไอ้พ่อเนาะ ถ่ายพ่อเมื่อก่อน
จากรอบจังจีจังจีกินได้
นะมันจัง
ที่เจอแต่แต่เจอ ที่เจอให้อม
เดี๋ยวตั้งสิเจ้าเลย
ลายหอบเนาะ
อืม
อ๋อ
อืม
บ่แห้งก็สิแล้วเนาะหลายรอบอีหลี
วางได้ตกแต่ประตูได้เบิ่งประตูนี่บ่มีเลย
บ่มีหน้าต่าง
<laughs> เออ กว่าจะได้กินข้าวเมา กินแล้วบ่เมามันแซ่บ <laughs>
แซ่บ แอม
แต่สาวไทยนี่สิเมาตำตลอดเนาะ
มือเพิ่นโพงหมดแล้วทุกคนเลย
อืม ตำอ่า สามสี่หอบก็ยังบ่แล้วเทื่อ
ปกติน้องก็จะได้บ่ค่อยได้ตำนะบ่มีข้าวตำ
ยังบ่แล้วบ่
เร็ว
สิแล้วแล้วซุนี้น่ะ
ได้แล้วบ่
อีหลีบ่กินได้บ่ซุนี้บ่
กินได้
เอ้า
กินอีกได้ก็จะว่าไปกินแค่
กินได้บ่ซะ
กินได้กินลองเบิ่ง
เอาลองเบิ่ง อืมมันหอมไหมทุกคนเลยนี่ ข้าวให้
เป็นไรรสชาติ
อืม
เอ็ม
หอม
อ่าเอาไปนึ่งอีกบ่บัดนี้ อารมณ์ดีขนาดสาวไทยแปลกๆเด้อเจ้ามื้อนี้เด้อ
ครัวนี่มันหอมครัวเนาะ
ครัวห้ามบ่ สาวไทยบ่ได้ครัวบ่สาวไทย
ครัว
ครัวครัวแล้ว
แล้วเหรอบ่
แล้วแล้ว
แล้วนะ
ยังอีก
แล้ว
แล้ว
แล้วอืมเอ้า วันนี้น้องก็สิขึ้นขึ้นจานเลย อืมเพื่อสิแล้วนี่นำเบิดตุกหนึ่ง
<laughs>
<laughs>
เอา
เอาทุกคน นี่ละเฮือนสามบ้านสองน้อง สาวไทยคนสวย ระวังได้บันไดหักเด้น้องเอ้ย <laughs> นี่เฮือนเขตชนบทบ้านเฮาก็แบบนี้ล่ะทุกคน
นี่ทุกคนก็คือเฮือนซานของสาวไทย
โอ้คือว่าอาบไปอาบน้ำห้วยอันนี้น้ำตกจากฟ้าเนาะ
น้ำพ่น
เออ เห็นบอกพี่น้องเขตชนบทเวลาน้ำพ่นมาน้องก็สิเกียมอ่ากระพุ้ยมาใส่แล้วก็สิอาบ หลังจากน้องไทยตำข้าวเมาแล้วน้องก็สิอาบน้ำอาบในทุกคนเลยเพิ่นจะมันช่องน้องประมาณช่วงนี้แหละพี่น้อง
มื้อนี้มาอัปเดตวิถีชีวิตสาวไทยให้ทุกคนได้ชมนะ นี่นะ
คือบ่ได้ไปอาบน้ำน้ำห้วย ฮะช่วงนี้มีน้ำพ่นก็เลยอาบน้ำพ่นก่อน
ฝนตกเลย
อ๋อ
บอกว่าท่านในหอดใส่ฝนตกเลย
เมื่อวานเมื่อซื้อนี่น้องน้องไปเอาข้าวบ่ไปหุดข้าวบ่
ฮะ
เมื่อวานนี้นะ อ๋อพี่น้องไอ้มาเมื่อนี้น้องก็สิตำข้าวเมาให้กินทุกคนเลย ฝนตกเลยเนาะมื้อนี้เนาะ อ้าวเกือบหลุด <laughs>
เกือบ
คันโลกไม่ตรวจเลยเหรอ
<laughs>
ช่าง ไฮ ตาโลฮะมันเจอ <laughs> เย็นหลายเลยพี่น้องเอ้ยเบิ่งบรรยากาศมื้อนี้ฝนฟ้าอากาศมืดครึ้มทุกคน มาเยี่ยมมายามน้องมื้อนี้โอ้ยน้องก็เมื่อลายตำข้าวเมาจนมือมันฟงมันแล้วพี่น้องน้องก็สิอาบน้ำอาบในน้องก็สิอ่า
ฝนก็ตกเลย
ขึ้นเฮือนขึ้นศาลทุกคนเลย เพราะว่าอ่าปีหนึงก็ได้กินเทื่อนึงข้าวเมาพี่น้อง
แม่นเนาะ
อืม
เพราะว่าคันอันนั้นเดือนเดือนหน้ามัน เรียกอาจจะกล้องกับเมื่อวาน อ้าว <laughs> ย่านเปียกไว้ให้เปียกพวกเก่าหน้ามันจะมันยากใส่โอ้เป็นเล่นนะทุกคนเลย
เยอะเยอะ สาว ช่วยมันเป๊ะ
ไปบ้านนั่นแหละ จะอ่านน้ำพ่นนี่ก็ได้นี่ อ้าว คนขึ้นเรือแล้วพ้นโต๊ะอ้าว
เอาไปยังนี่นะ
โอ้แข็งแห้งแท้
ฮะ บ่ให้น้ำเข้าบ่ ฝนตกห้ามเลย เอา หลังจากอาบน้ำแล้วแต่งตัวแล้วมื้อนี้เนาะ โอ้ แต่งตัวแล้วแนมเบิ้งฝนตกอีก <laughs> เบิ้งน้ำย่อยเบิ้งพี่น้องเฮือนน้องเห็นบ่เขตชนบทส่วนหลายเขาเจ้าก็ต้องอ่าเอาน้ำพ่นละมากินพี่น้อยเพราะว่าไปตักน้ำสากมันก็ขุ่นช่วงนี้พี่น้องเอ้ย ก็เลยเอาน้ำพ่นมากินพี่น้อง เวลาแขกมาเฮือนมาซานน้องก็สิปูสาดใช่ไหมพี่น้องเฮือนสามบ้านสองน้องประมาณสุนี้ยอมรับว่าน้องใจดีหลายพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ตำข้าวเมาอีกมาสู่กินพี่น้อง
เขาเมาเขาเอิ้นใดชาวอันน่ะชาวไทยภาษามังกอง
ปึ้ม
บึ้ม
ปึ้ม
โอ้
โอ้คนบ่ฮู้จักก็คือปึ้มเด้
ระเบิดได้บึ้ม
เออ ข้าวเมาคือปึ้มเนาะ
บึ้ม
โดยโดยปึ้มบ่
โดยบึ้ม
โดยปึ้มข้าวเมาทุกคนเลย
เขาเมาเขาไม่
เอา
ก็เฮ็ดดีได้เตะแจวได้นะ
ใจดีหลาย
<laughs>
เดี๋ยว
เป็นเลย
ยัง
เอี้ยว
เอียบเมื่อย
เอี้ยวเมื่อย
เมื่อย
อ๋อเมื่อยหลาย
โอ้เมื่อยตำเข่า อ่ะบาดนี้ได้พักผ่อนแล้วเมื่อวานนี้ไปพูดเขาหมดมือฝนตก
ค่ะ มุคิชูเนี่ยเป็นจ้า
อ่ะประมาณจักโมงที่น้องตำมื้อเช้านี่นะ
เจ็ดโมง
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 ตอนนี้สิบเอ็ดโมงแล้ว ปอเกือบสามสี่ชั่วโมงทุกคนเลย มือน้องจนฟองหมดแล้วจนเป็นสีแดงหมดเนาะ
ได้
เบิ้งทุกคน
ไม่ยังนั่นนะ น่าจะเจ็บหลายเนาะ
แบ่เบิ้ง โอ้
อืม
มือจนแตกกว่าจะได้กินข้าว
แตกหมดเลยทุกคนเลย เพื่อจะได้กินข้าวเมา แต่ละปีน้องก็เคยเฮ็ดแบบนี้ปะ แค่เวลาข้าวไหม้มากก็คือต้องเฮ็ดข้าวเมา
อืม
อ๋อภาษาบ้านเจ้าเอิ้นข้าวเมาปึ้มเนาะ
บึ้ม
โดยปึ้มก็คือข้าวเมาเด้อทุกคนเลย ต้องเข้าใจเรื่องการมาเมื่อนี้น้องบ่ได้ทากระแปงกระแปงเบิดแล้วเพิ่นว่า อาบน้ำอย่างเดียวก็เลยนุ่งเสื้อ
เบิดแล้วบ่ ถามเบิ่งดูมีจักอันข้าวแป้งเด้อ
<laughs> หมดแล้ว
บ่มีกาแฟ
บ่มี
บ่มีกระแป้ง
โอ้ย
อ่า
เบิ่ง
บ่มีกระแป้งคือคนเลยน้องว่า
มีแต่สบู่
สิวออนไลน์เนาะกระแป้งหมดเนาะ
อืม
อืมแม่นเจ้านอนดึกบ่
<laughs>
จีบสาวเสื้อขาวได้ไหมครับ
แม่น
เฮ็ดหยังสาวไทย เฮ็ดหยังอันนี้นะ
ขุดมะพร้าว
กุมมักฟ้าว
ตะกี้นี่ว่าว่าย่วง <laughs>
โอ้น่าสิแซ่บหลายเนาะ
แม่น เจ้าซื้อบ่ชาวไทย
ชื่อ
มะพร้าวนะ
อืม
โอ
หน่วยเท่าใดนี่แม่เฒ่า
้
หน่วยสิบพันกีบ
สิบพัน
โอ้อยู่บ้านนี่บ่มีบ่
บ่มี
บ่มีนะ
ไปซื้ออยู่เมือง
อยู่ที่เมือง
โอ้
ทุกคนเลยบ่แม่นธรรมดาเด้อพี่น้องเอ้ยอีแม่เพิ่นแล้วก็ลูกสาวใจดีหลายเด้
แม่น
อุ้ย
เอา
ไปเด้อเลย
เฮ็ดดีได้จนนั้นมันถึกมือนี่น้องเอ้ยมันเจ็บเด้
เราบ่มีแควกระต่าย
เอาทุกคน ตอนนี้มากินข้าวเมาอยู่เฮือนสาว ไทยคนสวยเด้อจ้า อีเมเพิ่นหากนมาที่เมืองนองย่างเอาบ่
ขี่รถ
ขี่รถจักร อ๋อคือว่าย่างเอา
สาวไทยอารมณ์ดีขนาดทุกคน อารมณ์ดีหลาย เอาแหละ
ภาษาบ้านเจ้าเอิ้นมักพร้าวว่าจังได๋สาวไทย
ตวง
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 อ๋อภาษาบ้านบำตาเอิ้นโต
<laughs> สภาพ เอาเอาเอา
มักฟ้าวคือตวงเด้อพี่น้องสาวเผ่ามังกร
แม่น แม่นนี่เลยบ่ บ่เจ้าไทย แม่นตัวบ่ใส่บ่
อ้าว กระตวงเนาะบ่แม่นตัวเนาะตวง
ตวง
ตวงบ่แม่นตัว
โอ้ย
อืม
อ๋อ
เออ ตัวก็คือเหือเด้
ตัวคือเฮือ
เออ
ตวง
อันนี้ตวง
โอ้ยทุกคนเลย มาซอยพังให้เบาใส่เดี๋ยวสับสนไปเบิด
ภาษาทางขมุ มาเปรี้ยว
มักเปรี้ยว
นี่มักเลี้ยวเห็นบ่กะมุฮูเบิด้
โอ กะมุ
ภาษาคอยนั่นจะบ่ฮู้
ว่าอะไร
โต
<laughs> แม่นบ่ชาวไทยแม่นบ่
มันต่างเลยภาษาบ้านเฮาเด้
เอาเอาเอา
ทางนี้ตวง
แต่ละหมู่บ้านนี่บ่คือกันเอาไปเอามาบ่ใส่บ่ฮู้หยังจักอย่างเลย จะเอิ้นบ่คือกันทุกคน
บ่สาวไทยเคยบ่น้องตำเขามาไปขายอยู่เมือง
บ่เคย
บ่เคยเนาะ คันเอาไปขายไปจังได๋คลั่มบ่บ้านเฮา
คลำ
คลั่มเนาะอ๋อเข้ามาใหม่ทุกคน ก็คือต้องตำกินเองได้เนาะ ไปขายบ่ได้พี่น้องเอ้ย
เอา ข้าวเมานี่ข้าวใหม่นี่เอาไปขายบ่ได้บ่
บ่ได้ยังบ่ทันจำหีดเด้
โอ้ก็คือกินเองได้
เออ
เอาไปขายบ่ได้
หลังจากวิทย์กินงะแล้วเขาขายได้เขา
โอ้นี่ทุกคนประเพณีเด้อทุกคนเด้อประเพณีมังกรเด้อ ฮักก็ฮู้ได้ทุกคนเลยบ่คือบ้านเฮาเนาะบ้านเฮานี่คือ
เออ
ขายได้เบิด ข้าวเมานี่ข้าวใหม่ข้าวใหม่ข้าวเมานี่
ขายบ่ได้ ขนาดอ่าสมมุติว่างัวเจ้าเกิดลูกเจ้าก็ต้องจำอีกเอาไก่ตัวหนึ่ง
โอ
จำบอกอี้ก
นี่แหละทุกคน
สมมุติว่าเจ้าขายงัวหรือว่าขายควายเจ้าก็จำบอกอีกว่าสัตว์เฮาออกเลยเด้อ
โอ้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 นี่ทุกคน
ประเพณีเอกลักษณ์ของชนเผ่าบ้านเฮา คันบ่จากบอก เฮาก็เป็นเป็นไข้บ่สบายเด้
แม่นผิดหีดผิดของว่าง่ายเนาะ
นี่เด้อีพ่อสาว
ซาหยัง
อีพ่อสาวชาวไทยจำแล้วเดี๋ยวสิพา เอฟ ซี ได้รับชม
บัตรวันนี้จุดนี้
นี่เห็นบ่พี่น้อง
ได้
ประเพณีต้องจำแบบนี้ทุกคนเลย
จะเจ้า
จำเหตุหรือบ่พอ
จำหี
โอ
กินข้าว้ข้าวใหม่
ได้กินข้าวไหม้แล้วเนาะ
เออ
โอ
โอ้เห็นบ่
้
อะไรกระจาเนี่ยหัวจั่วหัวยะในละอันจะลุกตัวยั่วตา
พี่น้อง
ดูน่ะน่ะแม่แต่แหละน่ะน่ะยั่วริมที่จาในละอันจะลุกตัวยั่วเอ็นพนมเรียจุนี่จุอีกูเกี่ยวดดานเพื่อน้ำนก็เจียดเพื่อแช่เพื่อบอกให้จาได้เด้อ
เออแล้วบัดนี้
เออแล้ว
เออประมาณซำนี้เห็นบ่
โอ้
เออ
ประเพณีบ้านเฮา
แม่นแม่น
อันนี้ก็คือจำบอกให้เจ้าป่าเจ้าเขากินก่อน
อืม
โอ
อืม้
นี่ทุกคน
อัน
เอาบอกเขากินก่อนเขากินตำลัง
โอ
แม่นเห็นบ่เจ้าว่าขายได้ขายบ่ได้
้ เด้อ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 
อืม
นั่นเออก็เออสำเร็จเออขอบใจ
เอาสำเร็จนี่เนาะพอเนาะ เออขอบใจขอบใจ
จับใจ
นี่ล่ะทุกคนเลย เอฟ ซี อ่าหลายๆคนที่บ่เข้าใจว่าประเพณี บ้านเฮา
น้อยรู้จีตะไว้
อ่ะทุกคนพาเฮา
อยู่
สิไปเน็ตดู ไปเรียนรู้ไปนำกัน
โอ้แปลกเลยเนาะสาวไทยเนาะประเพณีบ้านเฮาเนาะ เฮากินบ่ได้พี่น้องให้เจ้าป่าเจ้าเขา
แม่น
แล้วก็รุ่นปู่ย่าตายายเฮาที่อ่าเขาเจ้าเสียไปแล้วให้เขาเจ้าคุ้มเอ่อกินก่อนแล้วก็ให้เขาคุ้มครองเฮากินตำลัง
กิน ให้กินก่อนเนาะ แม่น
โอ
นี่ล่ะทุกค้นเลย
พี่น้องเอ้ยประเพณีบ้านเฮาแบบนี้พี่น้องค่อยเลยคิดว่าชาวไทยอ่าเอาข้าวเม่ามากินแบบอ่าธรรมดาบ่แม่นทุกคนเลยมาจำเหตุมาจำบอกว่าเฮากินข้าวใหม่แล้วให้คุ้มครองอยู่เฮือนอยู่ศาลบ่ให้เจ็บบ่ให้ไข้ทุกคน แปลกเลยพี่น้อง
ทักทายโดยโดย
กินข้าวไหม้ข้าวให้ น้องๆก็สิเอาข้าวเมาแล้วก็มาจำบอกอ่า
จำผิดเนาะ
จำฮีตประเพณีฮีตสิบสองของสิบสี่ชุมเผ่ามังกร ก็คืออ่าบุญกินงะยังบ่ฮอดก็คือให้มันฮอดอ่าเดือนสิบสองหลังจากฮูดข้าวไห้สำเร็จแล้วก็เฮ็ดบุญกินงะ กินควายกินงัว หมู่บ้านนี้หลายที่สุดฮอดสิบปลายโต
แม่น บ้านนี้ก็ใหญ่เนาะ
ใจ ก็เรียก
หอมเนาะ
บอกใช้
เป็นจั่งใด
มันก็เรียกอีนั่นเรียก
มันเละ
อืม
น้ำหอนโพด
อืม
อ๋อ
น้ำลายเงิน
น้ำอ่าคนละทางเมื่อวาน
พอดีแล้ว ใส่หวานโพดเจ็บคอ
บ่
มันเหนียวแท้เนาะ ใส่น้ำตาลเนี่ยมันเหนียวเลย
มามาทุกคนมาข้าวเมาสาวไทย
กินแล้วเมาบ่
มัน
<laughs>
ผู้ใดมาได้ชิมแน่นอนข้าวไหม้สาวไทย ข้าวไห่ข้าวสวนเลยทุกคนเลย
เป็นมันใหญ่เนาะ
แมน
หลังจากกระเจ้ากะสิมา คั่วอีกพี่น้อง
แต่เราขึ้นน่าจะเฮ็ดผิดสูตรแล้ว
อิหยัง
ใส่น้ำหลายโพดแล้ววะ
<laughs>
รักมันเงียบมันเลยเงียบ
ลองเบิ้งเอา สาวไทยจะลองเบิ้งหวานเลยบ่
<laughs> รับประกันความหวาน
โอ้บ่ได้ฮ้อนบ่
จับเลย
ฮะ
อืม
ยังบ่หวาน
เป็นอะไร ย่างอยู่
เจ้าว่าน้ำเพ
โอ
เอา
้
ใส่อีกเป็นว่ามักหวานๆ
หมักหวานหวานจัดไป มามาทุกคนมา กินข้าวใหม่ ข้าวเมา อยู่เฮือนชาวไทยพี่แหละทุกคนเลยบ่ได้มาเดือนนี้นะท่านอยู่เด้อ
เนาะ แล้วแล้วบ่บัดนี้
แล้วนะ
เอาจะจะชิมลองเบิ่ง
เจ้าเทียมเจ้าของเฮือน
เออ
เป็นจังได
กินแล้วอย่าเมาเด้อ <laughs>
เอ็มบ่
เอ็ม
เอ็ม
แอมลึ แสบลาย โอ้หน้าตาแบบนี้เลยทุกคนเลยข้าวไห้เห็นบ่
โอ้
อันนี้คือข้าวเมา
จำตก
ข้าวไห้ฮากามาใหม่ทุกคนเลยน้องก็สิอ่ามาจำฮีตประเพณี
แม่น
ยี่สิบสองสุมเผ่ามังกรบ้านเฮา
เอิ้นแน่เอิ้น เอฟ ซี แน่
มาเด้อกินข้าวเมานำกันเด้อ
นี่ เมนูอะไรครับอ่ากินข้าวใหม่เด้อครับเด้อ
ตะลุก
เอา
กินข้าวใหม่
เป็นจังได
มันเละเงียม
มันได้เงียบ
เงียบ
โอ้
อัน
มาเด้อทุกคน มากินลองเบิ่งข้าวเมาไหม้พี่น้องเอ้ยข้าวไหม้
ข้าว ข้าวเมาข้าวไหม้
<laughs> อืม
เหนียวเนาะมันจะออกเหนียวเหนียว นี่ ที่บ้านอายคายอยู่บ่
เดี๋ยวก็จักงานเปิด
ครับ ข้าวเมา
เป็นได แซ่บบ่
แซ่บ
โอ้
เอาเอาขอบใจเด้อ
ปีหนึ่งได้กินเทื่อหนึ่งเนาะ เอากินให้อิ่มได้น้องเด้อ
ขอบใจได้หลาย
นี่ทุกคนประเพณีเขตชนบทบ้านเฮา
โดยโดยโดย
เวลาอ่าใกล้สิฮูดข้าวใหม่ก็ต้องอ่าเอาข้าวเมาก่อนมาจำหีดพี่น้องประเพณีชนเผ่ามังกองทุกคนเลย อันนี้ก็คือเป็นบุญหน่อยเนาะ บุญใหญ่ก็คือหลังจากฮูดสำเร็จแล้วก็คือเฮ็ดบุญบุญใหญ่บุญกินงะบ้านเฮาเอิ้นพี่น้องเอ้ย เอากินให้หมดเด้อ ถ้ากินบ่หมดนี่ค่อยไปส่งคืนอยู่ให้เด้อ
ยังน่าจะว่าบุญใหญ่บ่บุญใหญ่หรือบุญน้อย
<laughs> บุญน้อย
แต่คือสิบ่แม่นบุญบ่ใช่ <laughs> สาวไทยมันจะได้รสชาติสีมือเจ้า
แอมลึ
ก็จะได้กินมือ
อร่อยเนาะ
มือจนโพงหมดแล้วคนเลย
เพื่อจะได้กินบ่แม่นธรรมดาพี่น้องเบิ่ง
จับถ้วยเด้อถ้วยมันไปร้อยองศาแล้วตอนนี้
เอาญาติกันละสองคนนี้
จับเลยแม่ มันชิ้นเหนียวๆคันปะให้มันแห้งขึ้นสิแซ่บเลยทุกคน